สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ <laughs> กวนแมวกันค่ะ คุณผู้ชม บ่มีหม่องให้นอนเนาะ เอาผ้ามาให้นอน เพิ่นนอนดีๆ ค่ะ อันที่เป็นตะกร้าเพิ่นก็บ่นอนเนาะ ค่ะ คุณผู้ชม ตามประสาของสัตว์เนาะค่ะเนาะ สัตว์เลี้ยงในบ้านค่ะ คุณผู้ชม อันพันหูพับ ประสันหูก็บ่พับแล้ว ไม่พับเลย อากาศหนาวก็ไม่พับ เอาแต่นอน ขวบ 2 ขวบค่ะ คุณผู้ชม 2 ขวบแล้วค่ะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะ ลาวพัฒนา เป็นลาวพัฒนารวมเซียนค่ะ คุณผู้ชม สี่เซียนด้วยกันเนาะค่ะ มีของลุงส่งนำทีมเนาะ ปู่ 07 ด้วยค่ะ คุณผู้ชม ที่รวมๆ กันอยู่เนาะ เอาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งในคลิปเดียวเลยนะคะ จะได้บ่ต้องค้นหา เพราะว่าช่องจินตนายังไม่แน่ใจค่ะว่าช่องจินตนา Channel จะถูกดันไหม เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ หาคนเฮ็ดให้กะ เพิ่นกะบ่ว่างเนาะค่ะ ไปหาบ่าวแหลมสองรอบ เพิ่นกะบ่ทันได้เฮ็ดให้ มื้อวานจินตนาเลยไปสกลนครค่ะ ไปหาหลานค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าหลานทำงานเกี่ยวกับไอทีอยู่ ก็เลยไปหาหลานดีกว่านะคะ เดินทางไปมื้อวาน ก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันก็เลยเปิดสร้างรายได้ แต่ว่าเรายังไม่รู้เลยค่ะว่า AI จะดันขึ้นให้คุณผู้ชมได้เห็นไหม บางทีมันบ่ฟีดค่ะคุณผู้ชม จะไม่ดัน จะไม่รันตามใคร ที่ผ่านมา 2 เดือนค่ะคุณผู้ชม มันเงียบเหงาเลย คุณผู้ชมก็บ่เห็นแนวทางเนาะ จินตนาก็เลยมีอะไรที่ทำให้เราลุ้นอยู่ตลอดเวลา คักกว่าซื้อหวยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็หาแนวทางมาลงคือเก่าค่ะคุณผู้ชม ถึงแม้คุณผู้ชมจะดูน้อยๆ แล้วก็หาไม่เจอ สาเหตุที่ดูน้อยเพราะว่าหาไม่เจอนะคะ เพราะว่ามันบ่ดันค่ะคุณผู้ชม เราไม่มีตัวตนมันก็เลยไม่ดันเนาะ จินตนาไปแก้ไขมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็เลยเอามาลงแนวทางต่อจังซี่นะคะคุณผู้ชม ตัดสินใจแล้วล่ะว่าเราทำแล้วมันถ้าไม่สำเร็จนะคะ จินตนาจะไม่หยุดนะคะ จะทำจนกว่ามันจะสำเร็จ จะสำเร็จมากหน่อยส่ำใดก็อย่า ขอให้เฮาได้สัมผัสได้เรียนรู้นะคะ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีทางตันสำหรับการที่เราจะค้นหาสิ่งใหม่ๆเนาะค่ะ ก็ให้กำลังใจเจ้าของไปจั่งซี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เราก็มีข่าวดีแล้วค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานนะคะ มีอาจารย์ระดับปรมาจารย์อยู่ค่ะคุณผู้ชม อาจารย์เพิ่นคำนวณนะคะ เพิ่นก็บอกว่า ถ้าใครต้องการรัฐบาลไทยเลขล่างอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม เป็นเลขวิ่งนะคะ เพิ่นบอกว่า ให้ติดต่อผ่านจินตนาเลยค่ะคุณผู้ชม ก็คือเพิ่นค่ะ ไม่แน่เนาะค่ะ เพิ่นเป็นเลขซองค่ะคุณผู้ชม เลขซองเลขวิ่งนะคะ ซองเลขวิ่ง ถ้าไม่เข้าไม่เอาตังค่ะคุณผู้ชม พอฟังอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ จินตนากะ สั่นกะบอกคุณผู้ชมได้ฮู้จักกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรจินตนาได้นะคะ 084-952-0230 ค่ะคุณผู้ชมนะคะ จินตนากะจะบอกกับอาจารย์เพิ่นแล้วกะให้คำตอบนะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปดูแนวทางกันค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาลุงส่งค่ะคุณผู้ชม ลุงส่งวันนี้ค่ะ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ลุงส่งให้วิ่ง 6 กับ 3 ค่ะ อุ้ย 6 มาชนกันหลายค่ะคุณผู้ชมรอบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าจะหลุดก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ไม่มีใครรู้ได้ แต่ว่าแนวทางการคำนวณลุงส่งให้มา มันชนกันหลายจานหลายเซียนมากค่ะคุณผู้ชม ของจินตนาก็มี 6 แต่ว่าจินตนาไม่มี 3 หรือไงนี่แหละ เดี๋ยวค่อยจังเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชม เป็นคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปเป็นของแอดจินนะคะคุณผู้ชม กับจินตนา กับของหนุ่มภูพานยังบ่ได้ลงค่ะ คลิปนี้ก็สี่เซียนลงไปก่อนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามันดึกแล้ว ตอนนี้ก็ 5 ทุ่มแล้วค่ะ คันบ่แม่นยามมื้อคืนจินตนาก็บ่เฮ็ดงานเนาะ ลุงส่งให้วิ่ง 6 และ 3 ค่ะ บนล่างค่ะคุณผู้ชม จับคู่ค่ะ 61 64 96 61 64 แล้วก็ 96 ค่ะ เป็นไปกลับบนล่างค่ะคุณผู้ชม 2 ตัวเนี่ยนะคะ แล้วก็ 43 53 93 ไปกลับบนล่างเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเน้นสี่คู่ค่ะ มี 61 64 43 แล้วก็ 93 เป็นตัวเน้นนะคะคุณผู้ชม หลัก 3 เพิ่นเน้น 43 กับ 93 ค่ะ ส่วนหลัก 6 เนี่ย วิ่ง 6 เนี่ยเพิ่นให้เน้น 61 กับ 64 ค่ะ 9 จะบ่มาอีกอยู่บ่ล่ะค่ะคุณผู้ชม บางทีเพิ่นก็เข้าตัวเน้นค่ะคุณผู้ชม บางทีก็เข้าตัวไม่เน้นนะคะ แล้วก็ 3 ตัวค่ะ มี 461 964 แล้วก็ 643 โอ้ มักตัวนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม 6964 นี่เนาะ อ่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม 28 ตรงๆ เลยค่ะ ตัววิ่งเข้าทั้งบนและล่างค่ะคุณผู้ชม ล่างออก 28 บนออก 97 เนาะ กะเข้าเทิงบนและล่างค่ะ เสียดายค่ะคุณผู้ชม 298 เนี่ย เนาะ มันสลับตำแหน่งกัน เอามาใส่อีกตัวหนึ่ง 7 หนึ่งตัวเนี่ย โห แตกสี่ตัวเลยเด้นี่ เนาะ เสียดายค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมจับใส่กันก็น่าจะเข้าอยู่เด้ค่ะ จับใส่กันหมายความว่าเรามีตัวเด่นของอีกคนนึงไปจังซี้ไหมคะคุณผู้ชม ตัวเด่นไปแล้วก็เอามาจับใส่กันเนาะ เพิ่มเติมเนาะค่ะ มันเฉียดๆ แบบนี้แล้วก็ได้ลุ้นค่ะ ค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเข้า 28 งวดก่อนนู้นของลุงส่งวันที่ 31 นะคะ ของวันที่ 31 ค่ะคุณผู้ชม วันศุกร์ที่ 31 ลุงส่งเข้า 7 และ 4 ค่ะ ผลออก 42 แล้วก็ 277 เนาะ กะเข้า 2 เข้าตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม ปกติตัววิ่งเพิ่นบ่ค่อยหลุดค่ะคุณผู้ชม แต่วันที่ 29 อะหลุด แล้วก็วันที่ 27 ของเพิ่นแนวทางเข้า 24 ค่ะคุณผู้ชม 24 ตรงๆ เลยค่ะเนาะ ที่ผ่านมาค่ะ เอา 27 29 31 แล้วก็วันที่ 3 ค่อยๆ เข้ามาค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าลุงส่งปกติแล้วนะ ลุงส่งแนวทางเพิ่นเดินดีอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม สี่ตัวเคยผ่านมาแล้วค่ะคุณผู้ชม เคยเข้าปังๆ ผ่านมาแล้วนะคะ มาตามต่องวดนี้ค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม ไปต่อนะคะ ยายนางตำลาวค่ะ ยายนางตำลาวเป็นยังไงเนาะงวดที่ผ่านมา ยายนางตำลาววิ่ง 6 และ 8 อ้าว 6 มาคือกันค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 6 อีกแล้ว 6 และ 8 ค่ะ สูตรนี้สูตรใหม่ว่าสั่นค่ะคุณผู้ชม 61 ชนกันกับของลุงทรงค่ะ 63 63 ไม่ชน แต่ว่าชนกับหลายเซียนอยู่ค่ะคุณผู้ชม 68 63 83 61 81 13 ค่ะคุณผู้ชม ยายนางตำลาวค่ะ งวดที่ผ่านมา โอ้ หลุดค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะ ให้ 1 กับ 5 1 กับ 5 ไม่มาเลยค่ะ เอา มันไม่มีใครรู้หรอกค่ะคุณผู้ชมว่ามันจะเข้าจะหลุดเนาะ กะได้แต่เพียงว่าเป็นแนวทางให้ดูเท่านั้นนะคะ เบิ่งให้ม่วนค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ของปู่ 07 ค่ะคุณผู้ชม ปู่ 07 วิ่ง 0 และ 1 ค่ะ 0 และ 1 บนล่าง แต่เน้น 0 นะคะ เน้นรูด 0 ค่ะ มี 20 30 40 21 31 41 22 32 แล้วก็ 41 เอ้า ทำไมมี 41 สองอัน ไม่ใช่ 42 41 40 40 41 หมายความว่าไหนนี่ คือ 41 สองอัน แต่เพิ่นให้มาแบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม เอา ผิดถืกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ อาจจะตรงกันก็ได้เนาะ ค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะ ปู่ 07 ให้วิ่ง 2 กับ 3 เข้า 82 ของเพิ่นให้มา 82 แต่ว่าผลออก 28 งวดนี้นะคะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ กราบขอบพระคุณปู่ 07 ที่ให้แนวทางแบ่งปันให้กับคุณผู้ชม ได้เห็นกันทางช่องจินตนา Channel ให้ได้ม่วนกันของประจำของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ต้อยค่ะ อาจารย์ต้อยชุดวินเข้า 28 ค่ะคุณผู้ชม ตัววิ่งเข้า 7 และ 8 ที่ผ่านมาค่ะ ของวันที่ 3 วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ ส่วนวันพุธค่ะ วันพุธวันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 วิ่ง 2 และ 3 ค่ะ 2 และ 3 เหมือนใครเนาะบัดนี้ เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ 2 กับ 3 เป็นตัววิ่งค่ะ แล้วก็เลขติดมี 4 5 6 อาจารย์ทำงงๆ ให้จินตนาไม่ค่อยเข้าใจค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าชุดวินมันก็เป็นชุดวินอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่นให้ตัวนี้มา มันเป็น 66 เป็นหลายๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าจินตนาบ่เอาเลขติดลงค่ะ เพิ่นให้มาลื่นคู่จักหน่อย เพราะว่ามันจะได้ดูน้อยลงเนาะ ตัวเลขจะได้ดูน้อยลง ชุดวินก็ให้คุณผู้ชมจับวินกันเอาค่ะ มี 2 3 4 5 6 เพราะว่า 4 5 6 มันก็ตรงกันอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม 2 กับ 3 ก็เป็นตัววิ่ง ให้มาเป็นชุดวินแล้วก็แล้วเนาะ อาจารย์ให้มาดูมันดูเยอะค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมมางวดนี้นะคะ 42 52 62 ไปกลับบนล่างนะคะ 43 53 63 นั่น 63 ตรงกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม หลายเซียนอยู่นะคะ ของอันนี้ไม่มี 63 เป็นมี 64 นะคะ มี 62 64 เอาของไผอีกทีนะ เอาค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเห็นแนวทางนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มันๆ ปังๆ นะคะ มีความสุขในการดู ในการชม ในการที่จะลงทุนนะคะ ขอให้คุณผู้ชมจงสมหวังโชคดีทุกท่านทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ในช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะ สุขภาพดีแข็งแรง สวัสดีค่ะ